พูดกันถึงเรื่องทางโค้งแล้ว ทุกๆท่าน ก็คิดว่าน่าจะเกิดอุบัติเหตุกันมามากพอสมควร สวัสดีครับ พอดีมีเรื่องเล่าเป็นเหตุการณ์ช่วงเดินทางกลับบ้าน เจอกับตัวเอง ปกติ ผมเป็นคนเชื่อเรื่องวิญญาณ เรื่องการเวียนว่ายตายเกิด อาจเป็นเพราะว่าผมเข้าวัดทำบุญบ่อย แต่ผมเป็นคนไม่กลัวผี ถ้าถามว่าเคยเจอไหม ตอบได้เลยครับว่าเจอบ่อยมากตอนสมัยเรียน เมื่อล่าสุดเจอจังๆ วันกลับบ้านต่างจังหวัดช่วงเทศกาลปีใหม่ ขอเข้าเรื่องเลยนะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวา พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผมเดินทางจากกรุงเทพ ประมาณบ่ายสองโมง เดินทางกลับคนเดียว ด้วยระยะทาง ห้าร้อย กว่ากิโล ใช้เวลาขับรถประมาณ แปด ชั่วโมง ถึงบ้านก็ประมาณ สี่ทุ่ม แต่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นก่อนถึงบ้านผม ช่วงประมาณ สี่ทุ่ม ผมเดินทางมาถึงหมู่บ้านหนึ่ง ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านผมเพียง สี่ กิโลเมตร เมื่อมาถึงโค้ง ซึ่งเป็นทางโค้งของหมู่บ้าน ลักษณะคือโค้งขวาแล้วก็โค้งซ้าย ไฟข้างหน้าไม่มี ซ้ายมือจะเป็นต้นจามจุรีขนาดใหญ่ ถัดไปจะเป็นสระน้ำของหมู่บ้าน นึกภาพตามนะครับ สองข้างทางไม่มีไฟ มืดไปหมด มีรถผมอยู่คันเดียว บ้านคนแถวนั้นก็ปิดไฟนอนกันหมด พอผมขับรถใกล้จะถึงโค้ง หางตาซ้าย ผมสังเกตเห็นอะไรแวบๆ ตรงข้างรถฝั่งซ้าย ผมก็เลยตัดสินใจหันไปดู ขณะที่มือทั้งสองข้างของผม บังคับพวงมาลัยเข้าโค้ง แล้วสิ่งที่ทำให้ผมตกใจสุดขีด ผมเห็นร่างขนาดใหญ่สีดำ ความสูงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร เพราะร่างนั้นสูงเกือบเท่าหลังคารถผมเลย มันวิ่งอยู่ข้างรถ วิ่งแข่งกับรถ ไม่ได้วิ่งตามนะครับ มันวิ่งแข่งข้างๆรถเลย ผมตะโกนร้อง เฮ้ย เฮ้ย ออกมาสุดเสียง ตัวผมชาไปหมด ขนลุกไปทั้งตัว ตอนนั้นผมทำอะไรไม่ถูก แต่ยังดีที่มีสติคุมรถไม่ให้เลยโค้ง ตอนนั้นเข้าใจความรู้สึกของคนเห็นผีเลยครับ ไม่มีหรอกครับที่จะมีสติท่องพุทโธ สติหลุดไปหมดแล้ว แต่พอผมขับผ่านโค้งนั้นมาได้ ร่างนั้นก็หายไป พอได้สติกลับคืนมา ก่อนจะเข้าอีกโค้ง ผมมองไปดูที่เข็มไมล์ ผลปรากฏว่าไมล์อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผมรีบลดความเร็วลงทันที ตอนนั้นตัวชาหน้าชาไปหมด พอมาถึงบ้าน ผมพยายามทำตัวปกติ พ่อหาข้าวมาให้กิน ระหว่างนั่งกินข้าว ผมถามพ่อว่าที่โค้งหมู่บ้านนั้นมีคนตายหรือเปล่าพ่อ หรือคนที่อยู่บ้านหลังนั้นก่อนถึงทางโค้งเขาตายหรือยัง พ่อตอบผมว่าพ่อก็ไม่รู้ แกน่าจะยังอยู่นะ ทำไมหรอ ผมก็ได้แต่นิ่งเงียบไป หลังจากกินข้าวเสร็จอาบน้ำเสร็จแล้วผมก็ขึ้นบ้านนอนพอรุ่งเช้าผมก็เลยถามแม่ดูแม่อาจจะรู้แม่ก็บอกว่าโค้งนั้นคนเจอกันบ่อยบ้างก็ตัวดำๆออกมาให้คนเห็นออกมาไล่คนขับรถมอเตอร์ไซค์จนล้มบ้างก็มีช่วงหลังสองทุ่มไปแล้วไม่ค่อยมีใครออกจากบ้านหรอกแต่ก็ยังไม่มีใครรู้นะว่าตกลงมันคือตัวอะไรกันแน่บ้างก็ว่าเป็นผีกระสือบ้างก็ว่าเป็นของไม่ดีหรือคนเอาไปปล่อยทิ้งลงในสระซึ่งของไม่ดีในที่นี้ที่หมายถึงคือพวกของขลังคุณไสยอะไรต่างๆที่คนรักษาไม่ได้เอาไปโยนทิ้งครับทุกวันนี้มันก็ยังค้างคาใจผมอยู่เลยว่าสิ่งที่ผมเจอในคืนนั้นมันคืออะไรกันแน่ผมมีสติสัมปชัญญะครบทุกอย่างไม่ได้กลัวจนคิดไปเองเพราะผมเป็นคนที่ไม่กลัวผีแต่ถ้าเจอก็ตกใจหลอนกันไปเลยล่าสุดประมาณกลางเดือนมกราแม่โทรมาเล่าให้ฟังว่ามีคนในหมู่บ้านนั้นเจออีกเป็นลุงคนหนึ่งที่แกขับรถมอเตอร์ไซค์กลับจากทุ่งนาประมาณสองทุ่มกว่าๆแกเห็นเป็นร่างสีดำทะมึนยืนอยู่ข้างทางลุงแกก็เลยรีบขับรถไปตามคนในหมู่บ้านมาดู แต่พอกลับมาดูอีกทีมันก็หายไปแล้วสรุปคือใครผ่านทางนั้นก็โดนกันหมดถ้าเป็นผีก็ถือว่าเฮี้ยนมากแต่ว่าไม่ใช่คนหรือสัตว์อย่างแน่นอนขอยืนยันครับว่า เรื่องที่ผมเจอมาเป็นเรื่องจริงทั้งหมดไม่ได้ปรุงแต่งแต่ประการใดทั้งสิ้นเรื่องราวเรื่องนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ